บอกแล้วสั่งแล้วก็ยังก็ยังเป็นแบบนี้นะไม่สามารถที่จะดูแลตนเองได้ ต้องปรับอย่างเยอะเลย โอเคนะคะพี่เดี๋ยวขอสอนน้องก่อนแล้วค่อยมาใหม่ดูแลน้องด้วย อยากดูเหรอเอามาสอนสอนวิทยาศาสตร์หน่อย เอาเอาชีทวิทยาศาสตร์ขึ้นมาด้วยชีทนั้นน่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าทำเลอะอย่าทำลุก อย่าทำหก ทำไปด้วยกินไปด้วยได้แต่ก็ต้องใช้เวลา ใช่ ขนาดเอามาเอามาครบนะยังบอกหนูไม่ได้หนูไม่ได้หนูไม่ได้ อยู่บางคนมีสองสองแก้วยังไม่บอกเลยว่ามีสองแก้ว เอสเอ
คุณหน่อยคะคิดอะไรนะ
ที่ทำไม ที่ทำไม
แต่ไม่ใช่ มันคือเฮลบอย
อืม
สวัสดีค่ะ
มันจะถ่ายไม่ลง ไม่ใช่ สวัสดีครับพบกับช่องกอนาลี่
ที่โซน่า
สวัสดีครับพบกับช่องกอนา
ที่โซน่า
ไอ้ภูไม่กอถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปแล้วสวัสดีค่ะ
พบกับช่อง กอนาลี่
แม่
กอนาลี่
ไอ้กอนได้ไปใส่เสียง เออใส่เสียง
รายการไม่ไปใส่เสียง
แต่มันก็ไม่ได้ เอส เอ็ม อาร์ ดิ
เอส เอ็ม อาร์
อย่าเข้าอย่าเข้ากล้องด้วย